สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วเนาะเมื่อไหร่นะคะ เราจะได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะเอาละค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเริ่มกันเลยค่ะจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วครูกวางกำลังพูดถึงเรื่องของ verb ing เอแล้ว verb ing มีกฎทั้งหมดกี่ข้อนะที่เรียนกันไปพอจะจำได้ไหมคะ Very good ค่ะ มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 คือกริยาทั่วไปหรือ verb ช่องที่ 1 ในทั่วๆไปกริยาทั่วไปเลยนะคะ เติมอะไรได้เลยค่ะเด็กๆ เติม ing ได้เลยค่ะ ส่วนข้อที่ 2 กริยาใดก็แล้วแต่ค่ะเด็กๆที่ 1 คำใน 1 คำนั้น มีสระเสียงสั้นเพียง 1 ตัว และมีพยัญชนะตัวสุดท้ายเพียง 1 ตัว ต้องทำยังไงคะ Very good ค่ะ ต้องเติมตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวแล้วถึงจะเติม ing ได้ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ ข้อสุดท้ายคือคำใด verb ใดที่ลงท้ายด้วย e ไม่ออกเสียง e ให้ตัด e ทิ้งแล้วเติม ing แล้วพร้อมหรือยังคะที่จะไปทบทวนกฎการเติม ing กับ verb ต่างๆ พร้อมแล้วลุยเลยค่ะ Review review คือการทบทวนค่ะเด็กๆคำแรกค่ะ เตรียมสมุดและดินสอมาตอบคำถามได้เลยค่ะคำคำนี้ออกเสียงว่า wash wash เอ๊ะแล้ว wash จะเลือกข้อใดคะ ระหว่าง washes wash และ washing ตอบข้ออะไรคะ ระหว่าง A B และ C ค่ะ เด็กๆเลือกข้ออะไรกันคะ Good job คำตอบคือ C cat ค่ะเด็กๆ นะคะคำตอบคือ C cat ค่ะทำไมครูถึงบอกว่ามันตอบ C cat เพราะว่า wash ถือเป็น verb ช่องที่หนึ่งที่เป็นกริยาทั่วไปค่ะ เติม ing ได้เลยออกเสียงว่า washing washing นะคะกฎข้อที่สองค่ะ ไปเลย ข้อที่สอง Swim swim เลือกข้ออะไรนะ ระหว่าง swimming swims หรือ swimming ที่มีตัว m เพียงตัวเดียว เลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A ค่ะ ทำไมถึงเป็นข้อ A มาดูคำว่า swim ที่เป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ swim มีตัวสระเพียงตัวเดียวคือตัว I ลงท้ายด้วยพยัญชนะเพียงหนึ่งตัวคือตัว M เพราะฉะนั้นสระ I ถือเป็นสระเสียงสั้น ถ้าเป็นสระเสียงสั้นจะกดเข้ากฎข้อที่ 2 ใช่ไหมคะ ต้องเติมตัว M อีกหนึ่งตัวแล้วเติม ing แล้วออกเป็น swimming swimming นะคะนะคำคำนี้ออกเสียงว่า talk talk เลือกข้ออะไรคะ ระหว่าง A talking talking และ talking เติมตัว K อีกหนึ่งตัวค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A ค่ะเด็กๆคำตอบคือข้อ A ค่ะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นข้อ A เพราะ talk ถือเป็น verb ช่องที่ 1 ปกติค่ะ เติม ing ได้เลย บางคนบอกครูกวางแต่มันมีตัว A นะ A เป็นสระหนึ่งตัวนะ แต่นักเรียนอย่าลืมค่ะว่ามันมีตัวสะกด 2 ตัวค่ะ คือตัว L กับตัว K ไม่เข้ากฎข้อที่ 2 ค่ะ ผ่านนะคะ Hide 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 ตัวนี้แปลว่าซ่อนแอบนะคะ แล้วเรามาดูกันซิว่าจะเลือกข้ออะไรระหว่าง hiding hiding แล้วก็ hiding hiding หมดเหมือนกันเลย ดูซิว่ามันจะไปเข้ากฎข้อไหนนะhiding มีสระหนึ่งตัวเหมือนกันเลย แต่อย่าลืมนะ e ก็สระนะคะ มีตัว d เป็นตัวสะกดค่ะ เพราะฉะนั้นคำคำนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ b boy ทำไมถึงเป็น b boy คะ เพราะลงท้ายด้วย e ค่ะ แต่ไม่ออกเสียง e นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตัด e ทิ้งแล้วเติม ing ค่ะ ออกเสียงว่า hiding hiding นะคะกำลังซ่อนแอบอยู่นั่นเอง ต่อไปค่ะคำนี้ look look ที่แปลว่ามองนะคะเลือกคำตอบค่ะ looks looking กับ looking เติม k หนึ่งตัวแล้วเติม ing ค่ะคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะเด็กๆ Good job looking ก็คือเติม ing ข้อ b boy ค่ะ นักเรียนบอกว่าครูกวางแต่มันมีตัว o นะ o เป็นสระนะ แต่ o มี2ตัวนะคะ เด็กๆไม่เข้ากฎข้อที่2ค่ะผ่านนะคะ เข้าสู่บทเรียน listen to เมื่อกี้นี้มีกี่ข้อนะ5ข้อ ใครถูกหมดเลย5ข้อมั้งคะนักเรียนของครูกวางต้องถูกหมดแน่ๆเลยเพราะอะไรจำกฎทั้ง3ข้อก่อนหน้านี้ได้ถูกไหมต่อไปค่ะเด็กๆมาดู lesson 22 ค่ะ I am reading book I am reading book นะคะประโยคนี้บ่งบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นคือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะทำไมถึงบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นก็มันไม่มีตัวบอกเวลาไงว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะอย่างภาพนี้ค่ะหล่อนคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้กำลังอ่านหนังสือนะคะ I am reading book in the evening. I am reading book in the evening. นักเรียนสังเกตค่ะ สังเกตรูปประโยคด้วยนะจ๊ะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะเด็กๆสังเกตค่ะ I am reading book in the evening. In the evening เป็นตัวบ่งบอกค่ะว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาตอนเย็น ฉันจะอ่านหนังสือเวลาเย็น หรือฉันจะอ่านหนังสือตอนเย็นนั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าณขณะที่เขาพูดยังไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ไปต่อเลยค่ะ I am cooking soup for dinner. I am cooking soup for dinner. นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าณขณะที่พูดอยู่นั้น ยังไม่ทำ แต่กำลังจะทำอะไร ทำอาหาร ทำซุปในเป็นอาหารเย็นนั่นเอง นักเรียนสังเกตค่ะ verb ing ของครูกวางอยู่ตามหลังของคำว่า am ซึ่ง am คู่กับอะไร คู่กับ I และ am ถือว่าเป็น1ใน3ตัว verb to be ฟังดีๆนะ cooking เมื่อกี้ reading นะ reading ก็ตามหลัง am นะคะ I am cooking soup for dinner. ฉันจะทำซุปเป็นอาหารเย็น จะทำทำหรือยัง ยังไม่ได้ทำนะ แต่จะทำตอนไหน ทำตอนเย็นค่ะ นะเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะ นึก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  She is writing the notebook. She is writing the notebook. คำว่า write จริงๆ แล้วถ้าเป็น verb ช่องที่หนึ่งคือเขียนยังไงคะ ถ้าเป็น verb ช่องที่หนึ่ง ถ้าเป็น verb ช่องที่หนึ่งจะเป็น เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น verb ช่องที่หนึ่งจะเป็น W R I T แล้วก็ E ค่ะ write ที่แปลว่าเขียนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันอยู่ตามหลัง is ซึ่ง is เป็นหนึ่งใน verb to be ที่คู่กับประธานเอกพจน์หลัง verb to be แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องตัด e ทิ้งแล้วเติม ing เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น she is writing the notebook. She is writing the notebook เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะที่พูดนะคะเด็กๆ ทำไมถึงบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ณขณะที่พูด เพราะไม่มีkeyword ตัวบอกเวลาค่ะว่าเกิดขึ้นเวลาใด หรือกำลังจะเกิดขึ้นเวลาใดนะเด็กคนนี้กำลังเขียนหนังสืออยู่เลย หรือเขียนสมุดอยู่เลยอาจจะทำการบ้านก็ได้นะคะผ่านนะคะ จับสังเกตโครงสร้างประโยคดีๆด้วยนะผู้ชายคนนี้ทำอะไร เล่นกีตาร์มาดูโครงสร้างประโยคค่ะ Tom is playing the guitar. Tom is playing the guitar. Tom กำลังเล่นกีตาร์อยู่เลยนะคะ ในขณะที่ผู้พูดพูดอยู่เนี่ย ทอมก็กำลังกระทำอยู่นะ playing เติม ing เอ๊ะตำแหน่งของมันอยู่อะไรนะ อยู่หลัง is อีกแล้วนะคะ แล้ว is เป็นตัวบ่งบอกว่าประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ แล้วตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยกรรม subject นะคะobjects นะคะนะผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ กำลังร้องเพลงเนาะ เพราะฉะนั้น Lisa is singing a song. Lisa is singing a song. Lisa กำลังร้องเพลงอยู่ณขณะที่เราพูดเนี่ยลิซ่ากำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้น singing เติม ing ตามหลัง verb to be และ verb to be ตัวนี้ใช้คู่กับ subject ที่เป็นเอกพจน์นะคะ รูปภาพนี้บอกเลยค่ะ Join us English lesson นะเหมือนกันค่ะ Join us English lesson มาสนุกกับบทเรียนภาษาอังกฤษของเรากันเถอะ They are studying English. They are studying English นะคะ study เป็น verb ทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่เติม ing ลงไปนะคะ พวกเขาเหล่านี้ประธานมากกว่าหนึ่งแน่นอนนะคะ ในรูปมี one two three and four นะ ประธานมากกว่าหนึ่งค่ะ verb to be จึงต้องเปลี่ยนจาก is เป็น are ค่ะ แล้วหลัง are ก็ต้องเป็น ing English เป็นกรรมนะคะ เป็น objects สองคนนี้กำลังทำอะไรคะเด็กๆ กำลังเล่นบาสเกตบอลนะบาสเกตบอลอ่ะ ลองแต่งประโยคสิว่าประโยคนี้จะแต่งว่า ประธานตัวแรกเลยต้องเป็น they แน่ ๆ ค่ะ They คู่กับอะไรเมื่อกี้นี้ They are เล่นก็คือคำว่า play แต่ play ดันไปอยู่หลัง are เลยต้องเติม ing ก็เป็น They are playing basketball นะแต่ครูกวางไม่ได้ใช้ they are ค่ะครูกวางใช้ Tom and I are playing basketball นะ Tom and I are playing basketball นะ basketball นะคะประธานมีทอมหนึ่งคนและมีฉันอีกหนึ่งคนและมากกว่าหนึ่งแน่ๆนะคะกำลังเล่นบาสเกตบอลนะคราวนี้เรามาสรุปค่ะ present continuous มีโครงสร้างของมันคือ โครงสร้างของมันคืออะไรหนึ่ง subject บวก verb to be แล้วบวก verb ing ค่ะนะคะ ตัวอย่างเมื่อกี้นี้เลยนะ They are studying English. They are studying English นะคะ They เป็น subject verb to be คือ are และ studying คือ verb ช่องที่ 1 เติม ing ค่ะ บอกเหตุการณ์ได้สองเหตุการณ์คือ 1 เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น อย่างเช่นตอนนี้หนูกำลังดูคลิปวิดีโอของครูกวางอยู่ก็ I am watching video clip. I am watching video clip นะคะกำลังดูอยู่กำลังดูวิดีโออยู่นะหรือเหตุการณ์ที่สองค่ะ เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น มักจะมีคำบอกเวลาท้ายประโยค เช่น I am studying English tomorrow.
ฉันจะเรียนภาษาอังกฤษในวันพรุ่งนี้นั่นหมายความว่าณขณะที่หนูพูดอยู่เนี่ยหนูอาจจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่ หนูพูดแล้วหรือยัง หนูยังไม่ได้เรียนนะ แต่จะไปเรียนเมื่อไหร่ไปเรียนพรุ่งนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ present continuous ที่เมื่อสักครู่นี้ครูกวางกำลังสอนอยู่ เป็นเพียงเหตุการณ์ข้อที่1นะคะ เด็กๆ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ณขณะที่หนูสนทนากับใครสักคนอยู่ หรือกำลังบอกเล่าบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ให้ใครรับรู้ว่า ฉันจะทำอะไร เขาจะทำอะไร พวกเขากำลังทำอะไรนะคะ โครงสร้างของมันก็คือเหมือนกันค่ะ subject บวก verb to be บวก verb ing verb to be คืออะไร ก็คือ is am แล้วก็ are นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันดูซิว่าเด็กๆเข้าใจโครงสร้างของ present continuous กันไหม ไปดูค่ะครูกวางมี keyword มาให้ Jenny eats hamburger อ่ะเด็กๆลองแต่งประโยคสิคะว่า หนูจะแต่งประโยคนี้ว่ายังไง เขียนใส่สมุดครูกวางมีเวลาให้ 10 วินาที นับ one two three four five six seven eight nine and 10 time up หมดเวลาค่ะ ประโยคที่หนูแต่ง หนูแต่งว่ายังไง แต่งเหมือนครูหรือเปล่า มาดูกัน เช็คไปพร้อมๆกันค่ะ Jenny is eating hamburger มาดูซิ keyword ครูกวางใช้ครบทุกตัวไหม Jenny มาแล้ว นี่นะคะ เจนนี่เป็นประธานเอกพจน์ต้องมี is เป็นตัวเชื่อมค่ะ is ตามหลัง eats ก็เติม ing ได้เลยแล้วก็ตามด้วย hamburger เห็นไหมคะ ครบนะคะครูกวางไม่โกงนะเด็กๆบอกครูกวาง มันมีสระตัวเดียวนะ ดูดีๆนะคะ ไม่มีสระตัวเดียวนะ e กับ a ถือเป็นสระเหมือนกันนะ ส่วนตัวสะกดของมันคืออะไร ตัว t เพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นหนูเติม ing ได้เลย ไม่ต้องเบิ้ล t ไม่ต้องเติมตัว t อีกหนึ่งตัวนะคะไปข้อที่2ค่ะ I swim tomorrow I swim tomorrow ถ้าเป็น present con นะถ้าเป็น present simple tense นี่จบแล้วนะ บริบูรณ์แล้วนะ แต่ครูกวางอยากให้เด็กๆ ลองแต่งเป็น present continuous เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเลยจ้า แต่เด็กๆจ๋า ครูกวางมีkeyword คำว่า tomorrow นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นนะขณะที่พูดนะ แต่มันจะไปเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ลองเขียนซิว่าอย่างไร โอเค เขียนเหมือนครูหรือเปล่านะ ไปเช็คกันค่ะ I am swimming tomorrow. ฉันจะไปว่ายน้ำในวันพรุ่งนี้นะ ฉันจะไปว่ายน้ำในวันพรุ่งนี้ I ครูกวางบอกแล้วว่าใช้กับ verb to be ได้เพียงตัวเดียวนั่นคือคำว่า am นะคะ เพราะฉะนั้น I am เมื่อ swim ตามหลัง am ต้องเติม ing แน่ ๆ เลย แต่ swim มันทำไมคะเด็กๆ มีตัว I เพียงหนึ่งตัวเป็นสระเสียงสั้น และมีพยัญชนะหนึ่งตัวเป็นตัวสะกด หนูก็ต้องใส่ m อีกหนึ่งตัวแล้วเติม ing ค่ะ แล้วก็ได้เป็นประโยคว่า I am swimming tomorrow นะคะ ฝึกออกเสียงด้วยนะเด็กๆ เดี๋ยวพอมาเจอกันแล้วหนูก็จะได้แบบ very good สำหรับการ reading นะคะอ่ะคราวนี้ครูกวางบอกว่า they fish at the lake. They fish at the lake นะคะอ่ะรูปภาพมาค่ะthey คู่กับอะไรนะ verb to be tick tock tick tock tick tock นะคะ fish เนี่ยเติมอะไรได้เลยนะเคยสอนไปแล้วนะคะ at the lake เป็นส่วนขยายให้รู้ว่าไปที่ไหน ได้คำตอบเหมือนครูหรือเปล่าไปเช็คกันค่ะ They are fishing at the lake. They are fishing at the lake นะ fishing นะคะ เติม ing นะ they are they คู่กับ are อยู่แล้วนะคะ fish อยู่ตามหลัง are ก็ต้องเป็น fishing at the lake นี่ผ่านไปกี่ข้อแล้วสามแล้วเนาะเดี๋ยวมาเช็คกัน ครูกวาง teach English. ครูกวาง teach English นี่จ้ะ ถ้าหนูมาเรียนที่โรงเรียนหนูก็จะได้มีนี่เล่นวงล้อหรรษาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมาเรียนกันในห้องนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นครูกวางเป็นเอกพจน์ใช้ได้แค่ตัวเดียวค่ะ คือ is เช็คค่ะ She is teaching English. ครูกวางเปลี่ยนสรรพนาม ใช้สรรพนามแทนคำว่าครูกวางเพราะครูกวางมันยาวเห็นไหมครูกวางก็อ่ะครูกวางเป็นผู้หญิงนะสรรพนามใช้แทนคือ she เลย เป็น she is teaching English. She is teaching English. คำว่า teach อยู่หลัง is มันก็ต้องเติม ing ซึ่งคำว่า teach เติม ing ได้เลยค่ะ ออกเสียงว่า teaching teaching นะคะ teaching English นะสี่ข้อผ่านไป We fly Korea. We fly Korea ประโยคนี้มันแปลว่า พวกเขาอะบินไปประเทศเกาหลีเชื่อมนะคะธงชาติเกาหลีก็มาจ้านะคะอ่ะลองแต่งสิคะ ให้เวลานับ one two three four five six seven eight nine and 10. Time up, time up นะคะ time up แล้วหมดเวลาค่ะ อ่ะ เช็คค่ะ เหมือนครูไหม We are flying to Korea. We are flying to Korea. นักเรียนคะ เวลาหนูจะบอกว่าหนูจะไปไหนสักที่ หนูอย่าลืมคำว่า to นะ เพราะ to อ่ะหมายถึงถึง บินไปถึง We are พวกเรากำลังบินไปประเทศเกาหลีค่ะ we เป็นพระสรรพนามเป็นสรรพนามนะ ต้องเขียนว่าเป็นสรรพนามในคาบของคำนาม มันเป็นคำนามในคาบของสรรพนาม we คือพวกเรา รวมตัวคนพูด พวกเรากำลังบินไป Korea คำว่าพวกเราอะมากกว่าหนึ่งไหมล่ะลูก มากกว่าใช่ไหม เพราะถ้ามากกว่ามันต้องใช้คู่กับ are ที่เป็น verb to be ค่ะ ส่วนคำว่า fly เติม ing ได้เลยก็ flying to Korea นะคะ ห้าข้อผ่านไป วันนี้บทเรียนนี้ไม่มีการบ้านเพราะครูกวางให้ฝึกในชั่วโมงไปแล้วนะคะ เด็กๆบททบทวนบทเรียน 5 ข้อกับท้ายบทเรียน 5 ข้อ รวมแล้วเป็น 10 ข้อได้กี่คะแนนคะ บอกเรา 90 กันบ้างนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ The end ค่ะ Say goodbye นะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย